ผมก็เตรียมซ้อมลงมติไว้ครับ เพื่อให้ทันโดยกำหนดเวลาไว้ว่าสักสี่ชั่วโมง ถึงได้ดูแลพวกเรา ก็มารู้การเปลี่ยนแปลงเมื่อตอนค่ำนี้เอง เพราะนั้นที่สมาชิกน้อยใจว่าถูกหลอกอะไรเนี่ยไม่ไม่มีใครหลอกใครนะถ้าท่านถูกหลอกผมก็ถูกหลอกด้วย ก็จบกระบวนการนี้ ก่อนที่จะไประเบียบวาระที่สี่ ห้า หกขอเรียนที่ประชุมนะครับว่าเราก็ได้เหนื่อยกันมาสำหรับเรื่องนี้ ผมเลยถือโอกาสเรียนว่าผมก็เตรียมซ้อมลงมติไว้ครับ เพื่อให้ทันโดยกำหนดเวลาไว้ว่าสักสี่ชั่วโมง ถึงได้ดูแลพวกเรา ก็มารู้การเปลี่ยนแปลงเมื่อตอนค่ำนี้เอง เพราะนั้นที่สมาชิกน้อยใจว่าถูกหลอกอะไรเนี่ยไม่ไม่มีใครหลอกใครนะถ้าท่านถูกหลอกผมก็ถูกหลอกด้วย เราก็ด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นสิทธิ์ของเรา และสมาชิกมีสิทธิ์โดยเต็มภาคภูมิใจนะครับอย่าไป วิตกหวั่นไหว ภายนอกที่จะมาตำหนิติเตียนอะไรขอให้เราทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่อประโยชน์ของประเทศประชาชนนะครับก็ถือว่า สมบูรณ์แล้วครับ